มา เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนตั้งมาโครใน Tower Summer นะครับผม อ่า สิ่งที่ผมต้อง อ่า ที่เราต้องใช้ครับคือโปรแกรม แอล ดี Player และตัว แอล ดี Player อ่ะ ผมจะตั้งค่าประสิทธิภาพประมาณนี้ครับเพื่อ ซี พี ยู สอง core แรม สามจิก เพื่อให้มันแบบ smooth อ่ะ มันลื่น มันจะมาโครแบบไม่ไม่หลุด อ่ะ พอมาถึงหน้านี้ครับ เราจะกด World เป็น Report Lobby ก่อนอ่ะ นี่คือเป็นการรีเซ็ตก่อนที่เราจะตั้งมาโครนะนะ ถ้าเราต้องการตั้งมาโคร เราจะไม่ใช้โปรแกรมพวก เอ เอฟ เค Click ใน App Store นะครับ เราจะมานี่ตัวโปรแกรม แอล ดี Player อ่ะ ตัวด้านขวามันจะเป็นรูปเมาส์ แล้วเรากดคลิกไปอ่ะ มันจะเป็นรูปเมาส์เหมือนต้องการจะตั้งมาโครครับ อ่ะ มาถึงหน้านี้ เราก็จะทำการเริ่มการบันทึกมาโคร แล้วเราก็กดปุ่มเดินตามปกติได้เลย ปุ๊บเดินเข้าไปกดไปได้เลย ตัว แอล ดี Player อ่ะ ผมลองใช้แล้วมัน มันค่อนค่อนข้างโอเคในการที่จะใช้มาโครตัวโปรแกรมของมันนะครับ แทบจะแทบจะไม่หลุด ผม แต่ว่ามันก็จะมีหลุดบางครั้งนะครับ แต่เราก็แก้เหมือนเดิมเลย ก็คือเราจะมาเริ่มต้นใหม่ แต่เราไม่ต้องมาบันทึกใหม่แล้วครับ เราก็สามารถกดเล่นได้เลย อ่า อันนี้เป็นข้อดี แต่ส่วนตัวผมว่าน่าจะไม่หลุด มันอยู่ที่คอมคุณด้วย ถ้าคอมคุณแหลกเนี่ย มันก็จะมีหลุดบ้าง เป็นเรื่องปกติ แต่ผมว่าไอ้วิธีนี้มันง่ายสุดแล้ว ก็คือใช้ตัวโปรแกรมมาโครของ แอล ดี Player อะบันทึกเอา เพราะว่ามันแม่นยำกว่า ส่วนตัวผมว่าครับพอมันถึงจุดนี้ครับ ผมเริ่มเห็นมอนละ ว่ามอนตัวเองอ่ะ มันเริ่มจะตี one shot ไม่ได้แล้วเห็นปะ ตัวมันเริ่มเดินไปตีอย่างเงี้ยละ สิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะกดออกเลย เนี่ย เพราะว่ามันช้านะครับ ถ้าเราไม่กดออกอ่ะ มันจะเริ่มช้าละ ส่วนตัวผมจะกดออกปุ๊บ ออกเกม ไม่ใช่ ออกจากแมปนะครับ ก็ไปที่กดหยุดมาโคร แค่นี้เราก็ตั้งชื่อไปว่าประมาณ ส่วนตัวผมจะตั้งว่า Summer Power อะไรประมาณเนี้ย อ่ะ ปึ๊บ เราจะไปตั้งค่านะครับ กดตั้งค่าตรงมาโครของเรา แล้วก็กดอันที่สองนะครับ มันจะเป็นการวนลูปเลย ไม่จำนวนครั้ง พอถึงตรงเนี้ยก็แปลว่าเราเรียบร้อยละ แล้วเราก็ลองกดดูว่ามาโครเราทำงานโอเคไหม อ่ะ ดู แล้วของผมมันก็จะเป็นไปตามที่ผมตั้งเลย แต่ถ้าแนะนำแล้วใครมีไอสัตว์ขี่ทันจิโร่อะ ใน อ่ะถ้ามีตัวนี้แนะนำให้ขี่ แล้วค่อยตั้งมาโครแล้วมันมันจะเร็วขึ้นเยอะ แล้วก็อ่ะพอดูคลิปนี้ครับถ้าถึงประมาณกี่ไลค์ดีสักห้าสิบไลค์ ถ้าถึงห้าสิบไลค์เดี๋ยวผมจะมาสอนไอ้ฟาร์ม ตัวนี้นะครับของ อะไรนะ Tower Pass ปะที่มันจะเป็นชั้นเป็นชั้นทำให้เราได้ ฉาเนี่ยครับพวกดาวเนี่ยได้เยอะขึ้น ถ้าใครอยาก ขอห้าสิบไลค์ห้าสิบไลค์พอเดี๋ยวผมมาสอนเลยทำคลิปสอน มันอ่าวิธีการก็คือคล้ายๆกันครับแต่มันจะมีปรับเปลี่ยนมุมกล้องอะไรนิดหน่อยอ่ะ แต่ถ้าพอถึงเดี๋ยวผมมาทำคลิปให้ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ครับไปละ